สิงหาคม 2567 เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 6 กองบังคับการปราบปรามร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองมุกดาหาร ได้นำกำลังเข้าทำการตรวจสอบ เป้าหมาย พิสูจน์ทราบ หมายจับของศาลจังหวัดสภ.รือเสาะจังหวัดนราธิวาส เพื่อพิสูจน์ทราบ เป้าหมาย พื้นที่บ้านคำอาหวนหมู่ 15 ตำบล
คำอาหวน
คำอาหวน อำเภอ เมือง จังหวัดมุกดาหารครับ ชื่อหยัง
เนี่ยครับ
นามสกุลนามสกุล
สีชมพูครับ
สีชมพูเหรอ แฟนชื่อหยังแฟนชื่อหยัง
แสดงหมายเลย
มีอะไรผิดกฎหมายไหม ใช่อยู่เหมือนกัน บัตรประชาชนมีบ่
นี่ครับ
เอาขอตรวจสอบหน่อย
ขออนุญาตนะขออนุญาตนะ บัตรอยู่ไหน
ขออนุญาตก่อนเด้อ มากินข้าวอยู่ มาอยู่นี่หลายปีแล้ว
ได้ครับ
นี่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะกองกำกับการ
ครับ
6 กองบังคับการปราบปรามร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองมุกดาหารชุดสืบสวน
ครับครับ
ได้นำกำลังเข้าทำการตรวจสอบพิสูจน์
ครับ
เป้าหมายหมายจับของศาลจังหวัดนราธิวาสนะ
ครับ
ที่ จ.1275/2549
ให้ดูด้วยครับ
เป็นบุคคลตามหมายจับของศาลจังหวัดนราธิวาส
ข้อหาครับ
ข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ร่วมกันใช้กำลังประทุษร้ายผู้อื่น ไม่ถึงกับเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ เพราะฉะนั้น
ครับ
เบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องถูกจับ แล้วก็เดี๋ยวถูกนำตัวไปที่ทำการของสภ.เมืองมุกดาหาร
ครับ ครับเดี๋ยว
เพื่อจะทำเอกสาร
คือว่าประกันตัวยังได้บ่ครับ
เดี๋ยวค่อยอธิบายผมจะอธิบายแล้วก็แจ้ง มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้การหรือให้การก็ได้ถ้อยคำของผู้ถูกจับอาจจะใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาคดีได้
ครับ ครับ
สิทธิ์ที่จะพบและปรึกษาทนายความ และผู้ซึ่งจะเป็นทนายความ ถ้าผู้ถูกจับประสงค์จะแจ้งให้ญาติทราบ ซึ่งตอนนี้ก็มีพ่อนะ
อ๋อ
อยู่ด้วยถึงการจับกุมก็สามารถดำเนินการได้โดยสะดวก
ที่จับตามหมายนะ
การจับ
ใช่บอกมันมีหมายจับจาก
ความไม่ปลอดภัยแก่บุคคล
น่าจะบอก
แม่
โอ้ยไปเตรียม
สิทธิรับการเยี่ยมตาม
ปล่อยให้
เมื่อถึงสภ.แล้วถ้ามีอาการเป็นโรคประจำตัวนี้ก็มีสิทธิรักษาพยาบาลนะเบื้องต้นก็ประมาณนี้เดี๋ยวจะควบคุมตัวตอนนี้ก็คือว่าเราถูกจับแล้วเดี๋ยวไปพบพนักงานสอบสวนเพื่อลงประจำวันแล้วก็ทำบันทึกจับกุม
ว่าเรา